มาจ้าทุกคนวันนี้วันเสาร์เซฮายพามาเดินเที่ยวตลาดนัดแฟลตคลองจั่นตลาดนัดนี้จะมีเปิดขายทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ช่วงเช้า เที่ยงเที่ยงเขาก็เลิกขายนะทุกคน แล้วก็อันนี้จะเป็นโซนที่ขายพวกของกินแล้วก็อาหารสดจะมีมาก เห็นไหมทุกคนร้านค้าจะมีทั้งสองฝั่งเลยนะ เดินไกลจนสุดซอยนู่นไกลลิบๆนู่นเลยนะ อันนี้ก็จะมาเป็นอีกล็อกหนึ่งที่จะขายพวกของกินของสด เอ้ยไม่ใช่ของสด จะเป็นของกินเป็นส่วนใหญ่ที่สำเร็จรูปแล้ว นี้โซนนี้นี่ทั้งสองฝั่งเหมือนกัน เดินตรงไปข้างหน้านู้นก็จะเป็นพวกตลาดเสื้อผ้า ขายเสื้อผ้าสำเร็จรูปเซฮายก็จะมาเดินที่นี่เป็นประจำเสาร์อาทิตย์ นี่ไง ร้านประจำเซฮายมาซื้อเสื้อผ้าใส่ออกกำลังกาย นี่ก็ชั่งใจนะว่าจะซื้อดีไหมเสื้อใส่สงกรานต์ สรุปก็คือไม่ได้จ้า เดินผ่านเดินผ่านก่อน